สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหนังเรื่อง Weapon Weapon ผมอ่าน Weapon ตลอดเลย <laughs> Weapon ตลอด แต่ในเมื่อเขาพาอ่านอย่างเงี้ยเราก็อ่านตามแล้วกันนะ Weapon Weapon หนังเรื่องนี้เป็นหนังสยองขวัญ แต่ตั้งชื่อว่า Weapon Weapon อาวุธ มันอาวุธตรงไหน พอดูจบแล้ว ค่อยรู้ว่าเฮ้ยมันจริง ตั้งชื่อได้เยี่ยมมากนะ และหนังดำเนินเรื่องแบบเป็น part อะเป็นเหมือนกับของเหมือนกับอะไรอะเรื่อง ของเควนติน ตารันติโนหนังสไตล์นี้เลยนะหนังบอกเป็น part ไป บทที่1บทที่2อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่นี้มันไม่ขึ้นมาบท มันจะเป็นชื่อคนดำเนินเรื่องเป็นมุมมองของแต่ละคน แล้วก็มาบรรจบที่เดียวกันนะเหมือนเรื่องอุโมงค์ผาเมืองนะของหม่อมน้อยของเรา หรือว่าราโชมอนนะถ้าใครเคยดูหนังญี่ปุ่นเรื่องราโชมอนเป็นหนังคลาสสิกนะคือมุมมองของแต่ละคนเนี่ย <coughs> คือเราเวลาเราอยู่แต่ละบ้านมันดำเนินชีวิตไปไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เวลาเราไปเจอกันเนี่ยนะหนังดำเนินเรื่องนั้นเลย คนนี้ดำเนินไปชีวิตไปตัวนี้ดำเนินชีวิตไป เมื่อผ่านมาเจอกันเป็นยังไงเขาก็จะเอามาตรงนั้นแหละ พอมาชนกัน เสร็จแล้วค่อยดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรง เป็นตอนจบของหนังหนังเรื่องนี้เป็นลักษณะนั้นนะครับ ถามว่าดูจบแล้วสนุกไหมบอกตรงนะ ปกติผมจะไม่ดูหนังสไตล์อย่างเงี้ยในโรงเลย ถ้าผมเข้าโรงอะไรต้องดูหนังแบบเอะอะโวยวายแอคชั่นหนัง mass นะปีนี้ผมถือว่าผมดูหนังสไตล์นี้ เรื่องที่สองแล้ว เรื่องแรก Sinners ซึ่งดูแล้วนี่ผมดูจบมาเนี่ยดูเลยรู้เลยว่ามันไม่เข้ากับคอหนังไทยแน่ๆซึ่งมันก็เป็นจริงทำรายได้ไม่เยอะเท่าไหร่ในไทยนะครับเพราะมันเดิมเรื่องเนิบเนิบมาแล้วก็ไปแล้วค่อยจุดพีคแต่ตัวนี้ในความเนิบของแต่ละ part นะมันโคตรน่าสนใจเลยโคตรโคตรโคตรดี มันทำให้เราตั้งคำถาม และแต่ละ part ก็มี ฉากที่เราตุ้งแช่ตลอดอะ ฉากที่ต้องสะดุ้ง คือมีฉากน่ากลัวให้เห็น ให้สมว่าเป็นหนังสยองขวัญตลอด ในแต่ละ part แต่ละคน ใครมันจะเจอเรื่องอย่างนี้กันได้ทุกคนใช่ไหม แต่หนังเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าเฮ้ย มันมีทุกคนนะที่ต้องเจอเรื่องอย่างเงี้ย และเรื่องราวเดียวกันด้วย นะครับ อันนี้ พูดถึงความดีของข้อดีของการดำเนินเรื่อง อีกอย่างที่ ดี ก็คือการตัดต่อ ผมว่าเขาตัดต่อแบบธรรมดาก็ได้นะ ให้เข้าใจง่ายๆก็ได้นะ แต่นี่เขาเลือกดำเนินเรื่องแบบนี้ เหมือนกับเรื่องอันนี้เลย ผู้กำกับคนเดียวกันนะครับ ชื่ออะไรแคคเกอร์ แซกนะแซกแคคเกอร์ กำกับ Barbarian เหมือน Barbarian เลยบอกตรง เพียงแต่พัฒนามากขึ้น อย่าง Barbarian เนี่ย เขาดำเนินเรื่องเป็น part แค่2 part นะแค่ตัวนางเอก ที่ไปเจอบ้าน พอถึง จุดหนึ่ง ที่กำลัง peak เลยตัด แล้วก็ไปดำเนินเรื่องต่อก็คือจัสตินลอง ก็มาอยู่ บ้าน ในบ้านเดียวกัน พอมาเจอกันแล้วค่อยดำเนินเรื่องต่อ ผมว่าเหมือนกันเพราะผู้กำกับคนเดียวกัน นะ คนนี้ก็เพียงแต่มันหลาย part ทีนี้ นะ หนังเรื่องนี้มันน่าสนใจตั้งแต่ เนื้อเรื่องแล้วเด็ก อยู่ๆก็หายไป ดูจากกล้องวงจรปิด แล้ว ออกไปโดยที่ไม่มีใครบังคับวิ่งออกไปเฉยๆด้วยท่า วิ่งที่มันแบบแปลกประหลาด นะ และเป็นเด็ก หายไป ทั้งหมู่บ้าน แต่ว่าอีกหมู่บ้านก็ใช่คือหนึ่งห้องเรียนห้องเรียนนั้นห้องเรียนเดียว โรงเรียนนั้น ห้องนั้นห้องเดียว แต่เหลือเด็กคนเดียวที่ไม่โดน มันเลยแปลกประหลาด ซึ่งแน่ๆมันแปลกประหลาด ทำไมเด็ก โรงเรียนนี้แค่ห้องเดียวหายไป มันต้องมีอะไรเชื่อมโยงตอนดูนี่โอ้โห คำถามเต็มไปหมดเลย เขาจะเฉลยออกมายังไงและดำเนินเรื่องแต่ละคนที่มันดำเนินเรื่องนี่ เหมือนมันจะไม่เกี่ยวข้อง กันไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง ที่เรื่องเด็กหายด้วยซ้ำ แต่พอเอามาแล้วนี่โอ้โห มันคิดเนื้อเรื่องได้ยังไงนะ โอ้หนังสยองขวัญทุกวันนี้มันไอเดียล้ำมาก และเป็นการล้ำแบบ แมสด้วยผมว่า ถึงมันจะเป็นแบบ ดำเนินเรื่องเนิบๆแปลกๆแต่เชื่อเถอะคนดูอะแมส เข้าถึง รอบที่ผมไปดูคนก็เยอะ นะครับเยอะด้วย นะ เยอะกว่าท่าแร่ ท่าแร่ก็เยอะนะตอนผมไปดู แต่เรื่องนี้เยอะกว่า โอ้ไม่น่าเชื่อ นะครับ แต่ในทางทั่วประเทศผมว่าท่าแร่น่า จะทำเงินเยอะกว่า เวฟเฟิลนะครับ ทีนี้มาดูตอนเฉลย การเฉลยเป็นอะไรที่มาตั้งแต่ กลางเรื่อง หลังจากดำเนินเรื่องคนนั้นคนนี้ไป นะเรื่องจากครูแกนดี้ ซึ่งเป็นครูที่ มี เป็นครูของประจำห้องเรียน ทำไมห้องนี้ถึง ได้หายไปหมดและเหลือคนเดียว แน่นอนมันต้องเป็นโจทย์ที่เขาต้องถาม ทุกคนก็ต้องถามละครูแกนดี้ทำไมห้องครูหายไปไหนครูเอาเด็กไปซ่อนหรือเปล่า นะเด็กไปยังไงในกล้องวงจรปิดก็ออกไปเองเพราะฉะนั้นจึงเอาผิดไม่ได้ แต่ในใจผู้ปกครองกลับตั้งคำถาม แล้วก็มาว่าครูซึ่ง ครูมันจะเอาไปได้ยังไงนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแน่นอน มันว่าเพราะอะไร เนี่ย สอง อาเชอร์ บทของ อะไรที่เป็นธานอสอะ จอร์จโบลิน ผมก็นึกว่ามันจะ ทำไมผู้ปกครองคนนี้ถึงโวยวายกว่าเพื่อน ในขณะที่คนอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่ นะ ในที่สุดเราก็เห็นว่า เฮ้ย มีเหตุผลของเขา นะครับ คลิปนี้อาจจะมี spoil นะผมเดี๋ยวผมก็จะกลับไป spoil ทีหลัง นะ และ part ต่อมา พอเป็นตำรวจ แน่นอนเขาต้องพูดถึงในด้านตำรวจอยู่แล้วเพราะมันมีการสอบสวนแต่พอไม่ได้ยุ่งกับคดีนี้นะ เรายังคิดอยู่เลยเอ๊ะถ้าพอไม่ได้ยุ่งกับคดีนี้ เป็นแค่สายตรวจทั่วไปทำไมต้อง มาดำเนินเรื่องผ่านพอด้วย แต่ในที่สุดเราก็รู้ว่าเฮ้ยพอเป็นกิ๊กกับครูแกนดี้ นะ ซึ่งไปโกหกครูแกนดี้ว่าเฮ้ยเลิกกับเมียแล้วนะ แล้วก็หวังแอม ครูแกนดี้ ซึ่งครูแกนดี้ก็สบาย นะประวัติก็ไม่ดีแล้วครูแกนดี้นะ ไปเคลมครูที่โรงเรียนเก่า ทำผิดแล้วก็เลื่อนโดนไล่ออกมา ทีนี้ คนต่อมาเจมส์ นี่ก็คือขี้ยาหรือขี้ขโมยลักเล็กขโมยน้อยโน่นนี่นั่น เพื่อยาเสพติดได้เงินนิดหน่อยเอาหมด เดินไปนี่ เปิดประตูชาวบ้านรถชาวบ้านนี่เปิดไปเรื่อย เฮ้ยเรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย ต้องระวังให้ดีรถเนี่ยเวลาเราจอดปุ๊บนี่ต้องรีบล็อกต้องล็อกเท่านั้น ต้องมั่นใจด้วยดึงด้วยเพราะมันมีคนประเภทนี้อยู่ในสังคม ถือว่าเป็นการสอนได้เลยนะ ถ้าเราจะเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากหนังเรื่องนี้ นะแต่หลังเรื่องนี้มีประโยชน์มีเกร็ดเพียบ แล้วอะไรอีก หลังจากเจมส์ พอดำเนินเรื่องผ่านเจมส์ไปเจมส์ได้ไปเจอต้นตอ ของ ว่าเด็กหายไปไหน เจมส์ไปเจอเด็กเลยแหละ นะ ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยหนังเฉลยแล้วว่าเด็กหายไปไหน แต่หนังไม่ยอมเฉลยว่าแล้วมันมาทำไม แล้วทำไมต้องวิ่งออกมาโดยอัตโนมัติด้วย มันต้องมีเรื่อง โน่นนี่นั่นแน่ๆ ต่อไป หลังจากผ่านเจมส์ซึ่งเป็นหูลักเล็กขโมยน้อย และไป ผ่านมาคัส มาคัส เป็นครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ผอ.ประจำโรงเรียนผอ.นี่เพื่อนักรักษาหน้าที่หน้าตาโรงเรียนแล้วนี่ คือ เล่นตามน้ำ ถ้าผู้ปกครองไม่ชอบครู ก็ต้อง ว่าครู นะก็ต้อง คือแต่ก็ต้องปลอบครูด้วย เพื่อไม่ให้เสีย พูดง่ายคือรักษาหน้าตาดีๆไว้ นะครับ ครูไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วเพราะว่าผู้ปกครองเขาไม่อยากให้ครูมา บอกครูไม่มาโรงเรียน ก็เป็นไปตามนั้น พอ ถึงพัดมาคัดเนี่ยหนังยิ่งเฉลยเข้าไปอีก นะเฉลยตั้งแต่เจมส์แล้ว มาเฉลยอีก นะครับความจริงเริ่มเฉลยตอนอาเชอร์แล้ว เพราะตอนอาเชอร์ตอนท้ายๆเนี่ยอยู่ๆมาคัด วิ่งมาเลือดเต็มหน้า แล้วมาจัดการกับครูเคนดี้ คือเจมส์เนี่ยเขาหาอาเชอร์เนี่ยหาเรื่องครูเคนดี้อยู่แล้วก็คือผู้ปกครองคนที่โวยวาย นะเราก็รู้ว่าเฮ้ย เริ่มเฉลยแล้ว พอมาถึงเจมส์เจอเด็กยิ่งเริ่มเฉลยเข้าไป แล้วตอนเจมส์นี่เจอคนคนหนึ่งที่อยู่ในป่าซึ่งตอนนี้สยองมาก นะ เป็นเหมือนตุ๊กตาตัวตลกเราก็นึกว่าตัวตลกเหมือนกับเรื่องอิด แล้ว มาเฉลยอีกที ตอนอเล็ก มาคัสนี่เฉลยแล้วเพราะมาคัสนี่เฉลยด้วยความสยอง เฉลยหมดเลย มาตอนอเล็ก อเล็กนี่เฉลยทั้งหมดอเล็กก็คือเด็ก ที่ ไม่ได้หายไป นะครับ แล้วทำให้เรารู้ว่า เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากอเล็ก อันนี้เฉลยแล้วนะ แต่ทำไมอเล็กถึงทำอย่างนั้น มันก็ทำให้ มีที่มาที่ไปของมัน แต่เรื่องนี้ กลับไม่มีป้า ซึ่งอเล็กเนี่ย มีป้าคนหนึ่งครอบครัวเป็นสุขเลยนะอเล็กเนี่ย เราดูเลยครอบครัวอบอุ่น แต่มันจุดเปลี่ยนมันเมื่อมันมี ป้าคนหนึ่ง ป้าซึ่งเป็นพี่สาวของ แม่ นะครับ แม่ของแม่อเล็ก เราเรียกว่าป้าก็เลย มาขออาศัยอยู่ด้วยเดือดร้อนไม่สบาย ไม่มีใครไม่รู้จะไปพึ่งใคร ไม่เจอกัน15 ปี และก็อยู่ๆก็มาขออาศัยอยู่ด้วยเอาเนื่องจากเป็นญาติก็ต้อง ปฏิเสธไม่ได้ ก็ต้อง ยอมรับ อาศัยป้านี่ป่วยหนักเลยนะก็มาอเล็กก็มองผ่านหน้าต่างไปเห็นป้ามาแบบโอ้ป่วยหนัก แล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้ต้นนี้ ทั้งหมดเป็นสีดำ ความจริงผมสงสัยตั้งแต่ต้นแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ต้องอุ้มมา ในขณะที่อย่างอื่นใส่กระเป๋าตัวนี้อุ้มมา เพราะเราดูหนังสยองขวัญเราต้องดูทุกอย่างที่เป็นบทเฉลย ผมก็สงสัยแล้วตอนดูต้นไม้นี้อะไรวะทำไม มีสีดำ นึกว่าเป็น ไม้ประดับที่เป็นพลาสติกเป็นอะไร มันไม่ใช่ครับ แต่หนังนี่ทำให้เราไม่ได้ทำให้เราสนใจต้นไม้ต้นนี้เลย ทั้งที่ ทั้งหมดมันอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้เลย อุ้มต้นไม้เล็กๆต้นไม้ในกระถางประดับห้อง หนังเฉลย ตอน กลางคืนที่ป้ามา อย่างเจ็บป่วยเลยนะ พอตอนเช้ากลับแต่งตัวแบบเหมือนอิฐเนี่ย แล้วก็ทำตัวร่าเริงแบบนั้นเลย ในขณะที่พ่อกับแม่ ของอเล็ก จากร่าเริงแจ่มใส กลายเป็นนั่งทื่อ เหมือนหุ่นยนต์ เราก็รู้ว่าเฮ้ยคุณป้านี่เล่นของ หนังเรื่องนี้เกี่ยวกับเล่นของ วูดูเราคิดอย่างนั้นนะ วูดูหรือแม่มด ซึ่งมันก็จริง มันเฉลยทุกอย่างตรงนี้เลยครับ เป็นแม่มด แล้วแม่มดแล้วเกี่ยวอะไรกับเด็กหาย เราให้รู้ว่าเฮ้ยตอนคุณย่า ไม่สบาย เขาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง ทำให้พ่อกับแม่นี่ แค่อยู่ถูกสะกดจิตถูกสะกดจิตแล้วก็ถูกควบคุม คุณป้าสามารถใช้งานทำอะไรก็ได้ให้สองคนนี้ ทำตาม ที่สั่ง นะครับ แล้วคุณป้า ตอนนี้ดูเป็นตัวร้ายมากๆทำให้เราดูแล้วโอ้โหโคตรโมโหเลยสงสารอเล็กมาก คุณป้ามีพลัง จากการสะกดสองคนนี้ สองคนนี้เหมือนมอบพลังให้กับคุณป้า แต่แค่สองคนมันไม่พอ จะเอาอเล็กด้วย ก็ไม่ได้ เพราะว่าอเล็กมีประโยชน์ นะ คุณป้าให้อเล็กไปเอาเพื่อน ในห้องเรียนมาทุกคนที่เป็นเด็ก เด็กผมคิดว่านะ เด็กมันมีพลังงานที่บริสุทธิ์ แล้วก็แข็งแรงเติบโตกำลังเติบโตแข็งแรง มันจะน่าจะมอบพลังให้คุณป้าได้เยอะ นะก็เลยให้เอาเด็กมาเราถึงรู้ที่มาที่ไปของการว่าเฮ้ยเด็กตรงนี้พวกนี้ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ นะแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันมาด้วยวิธีการอะไร ขอให้มี อุปกรณ์อะไรสักอย่างที่เป็นของของคนนั้น เอามา แล้วสามารถ สะกดพวกนี้ได้เลยอเล็กทำยังไงอเล็กเอาไปเอาป้ายชื่อของแต่ละคนมาเลย ในโรงเรียน เขาจะมีล็อกเกอร์ป้ายชื่อใช่ไหมถ้าเป็นเด็กๆนี่ นะอเล็กไปเอามาสบายเลย แล้วคืนนั้น 02:17 น.ก็ออกมา ดำเนินเรื่อง ตามที่เราเห็น นะ หนังเรื่องนี้ ถามว่าแล้วมันสยองตรงไหน ระหว่างดำเนินเรื่องนี้ตุ้งแช่ตลอดพี่น้อง ทำให้เราสะดุ้งตกใจได้เรื่อยๆถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวในพฤติกรรมของคน น่ากลัว นะเพราะ คนทุกคนมีอาวุธนี่ผมจะบอกอย่างนี้ เรามาพูดถึงเรื่องอาวุธ เวปเพิลที่เขาพูดถึงที่เป็นชื่อหนัง คนแรกเลย ครูแกนดี้ ครูแกนดี้เป็นคนที่อยู่คนเดียวสาวโสด นะเพราะฉะนั้น แล้วก็เป็นคนที่ ถูกคนมองไม่ดี อยู่คนเดียวแล้ว มันก็ต้องหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเอง เขาเรียกว่ารอดพ้นจาก ก็คือหาหลักฐานนะต้องตามหาเด็ก เพื่อให้ พ้นจากข้อครหา อาวุธ ของครูแคนดี้ก็คือ ตามครับ ตามสืบคดีทั้งๆตัวเองไม่รู้ และไปนอนเฝ้าบ้านของอเล็ก เพราะว่าอเล็กทำไมถึงไม่โดนกับเขา ก็เลยต้องตามอเล็ก นะ และตามไปนอนเฝ้าหน้าบ้านเลยนะ แล้วฉากที่เขานอนเฝ้าหน้าบ้านนี่เป็นอะไรที่สยองมากพี่น้อง และก็ผิดคาดสุดๆนะ แนะนำให้ไปดูเลยนะครับ อาวุธของเขาก็คือ ต้องหาอะไรมาเพื่อป้องกันตัวเองก็คือหาความจริงให้ได้ ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จแหละ นะครับ สำเร็จยังไงไปดู คนที่สองอาเชอร์ เป็นคนที่บ้างานแล้วก็ทำงานไม่สนใจลูก ลูกจึงกลายเป็นคนที่ เหมือนกับเป็นเด็กเกเร นะพอหายไปเนี่ย อาเชอร์จึงรู้สึกผิดว่าเพราะว่า เขาไม่ค่อยสนใจลูก อาวุธที่เขาใช้ก็คือ ผลักดัน ทำยังไงก็ได้ เพื่อที่จะ หาลูกให้เจอไม่สนอะไรทั้งนั้น แม้แต่โทษคนอื่นก็คือ อาเชอร์จะโวยวายใส่คุณครูแคนดี้ นะโวยวาย หาเรื่องว่าทำไมครูคนนี้มาปุ๊บก็เป็นแบบปั๊บเลย ในขณะที่ครูห้องอื่นไม่เป็น คือ ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีหน้ามีตาขึ้นมา ให้รู้สึกเฮ้ยเราห่วงลูกมากนะ ทั้งที่ตอนลูกอยู่ไม่ได้ไปห่วงอะไรเลย นะเรื่องที่เขาสื่ออย่างนี้เลยนะ และเขาก็ ห่วงจริงๆที่ต้องตามหา อาวุธเขาก็คือ หาเรื่องให้คนอื่น ผมว่านะ หาที่ลงพูดง่ายๆซึ่งของเขาก็คือครูแคนดี้ แล้วก็ตามหาให้ได้และเมื่อนั้นแหละ พอตามแล้วเมื่อมันจบกันระหว่างครูแคนดี้กับอาเชอร์ มันจึงมีมาเป็นที่มาของจุดเฉลย นะ คนต่อมาอาวุธของพอล เนี่ยเป็นตำรวจที่พูดถึงไม่ใช่ตำรวจดี เพราะว่า กำลังพยายามเลิกยาแล้วก็มีเป็นนอกใจเมีย นะ แล้วก็ทำผิด เขาเรียกอะไร กฎหรือเปล่ากฎหมายทำผิดกฎหมายของตำรวจ ก็คือทำร้ายร่างกาย ผู้ต้องสงสัยทั้งที่ยังไม่ได้ ทำผิดอะไรด้วยซ้ำยังไม่สืบสวนแต่ทำร้ายและกล้องจับภาพได้และพยายามทำลายหลักฐาน นี่คือ พอ นะ แต่พอคือคนที่โชคร้ายที่สุด อาวุธของเขาก็คือไปข่มกับ คนที่เขา จับ นะแล้วเขาก็ปล่อยไปเพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิดนี่ แต่ไปข่มขู่เขาว่าห้ามมาที่นี่อีก แต่อันนี้มันต้องมาเพราะมันเห็น มันไปเจอ ต้นตอของ เด็กหายนะแล้วมันก็จะมาแจ้งเพื่อเอาเงิน รางวัล 50,000 เหรียญ แจ้งเบาะแส นะ ก็เลย เป็นอาวุธของเขาก็คือ ข่มพวกอันนี้ไว้ก่อน พวกที่ทำผิดเพราะตัวเองทำผิด นะก็เลยไปหาที่ลง แต่เขาเป็นคนที่โชคร้ายที่สุด นะ ตำรวจพอเนี่ยโชคร้ายที่สุดเพราะจุดจบของเขา ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก่อนที่จะมาบรรจบกันของแต่ละ part นะ พอโชคร้ายสุดๆเลย นะไปดูว่าโชคร้ายยังไง ต่อมา เจมส์เป็นคนที่ เขาเป็นติดยา ทำทุกอย่างขโมยขึ้นบ้านโน้นเอาบ้านนี้ทำรถก็เขาเอาทุกอย่าง ที่มันจะหาเงินเพราะมันมีที่รับซื้อ อาวุธของเจมส์ก็คือเขารู้ความลับ เขา รู้ว่า เนี่ย เขาได้นี่แหละเขารู้ว่าเด็กหายไปไหน นะครับ เขาก็เลยมีอะไรที่เป็นต่อรอง นะ แต่เขาก็เป็นคนที่โชคร้ายเหมือนกันที่มาเจอพอ นะครับ ต่อไป มาคัด อาวุธของเขาก็คือทำทุกอย่าง ก็คือหน้าที่ของเขาแหละผอ.เขาเป็นผอ.ตำแหน่งใหญ่โตสามารถ บอก ชาวบ้าน ให้เป็นอย่างง้นงี้ชี้นำได้ บอกคุณครูให้ไม่ต้องมาโรงเรียนได้ เพื่อให้ตัวเองดูหน้ามีหน้ามีตาดูดี อาวุธของเขาเลยตำแหน่ง ต่อไปอเล็กนี่อาวุธของเขาก็คือ ทำทุกอย่างเพื่อช่วยครอบครัวของเขาเพื่อให้ได้พ่อแม่คืนมา แม้แต่รู้ว่ามันผิด ซึ่งเด็กเขาไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วเป็นเด็กอ่ะอยู่เด็ก 7-8 ขวบ เขาไม่สนอยู่แล้วว่า เรื่องนี้ทำเนี่ยมันผิดนะเขาอยากได้พ่อแม่เขามาเขาก็แค่ทำตามป้าของเขา เพราะป้าเขาอยาก ให้เขาทำอย่างเงี้ยไม่งั้นก็จะทำร้ายพ่อแม่เขาเขาเห็นว่าเฮ้ยป้าเขาทำร้ายพ่อแม่เขาได้ยังไง นะ เราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยอเล็กมันจำเป็นนะ ต่อไป คุณป้า โอ้โหตัวละครสำคัญผมกลับจำชื่อคุณป้าคนนี้ไม่ได้ นะ คุณป้าแม่มดแล้วกัน แม่มดอาวุธสำคัญเขามีเวทมนต์ อยู่ในมือ เขาสามารถ มีข้อต่อรองอยู่ในมือมีอำนาจในมือ เพราะ เขา ทำให้ใครก็ได้ทำตามเขาได้ แม้แต่ฆ่าคนแทนเขา หนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยความรุนแรงเมื่อเฉลยแล้วนะครับ รุนแรงแบบขั้นเรทอาร์เลย ครั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีเลยนะหรือประมาณ10 นาทีสุดท้าย กลับเป็นเรทอาร์เลยพี่น้องนอกนั้นไม่มี ทุกคนมีอาวุธประจำตัว เราดูแล้ว โอ้โห หนังเรื่องนี้ไอเดียเจ๋ง มิน่า ผมได้ข่าวว่าบทหนังเรื่องนี้ ถึงขนาดจอร์แดนพีล ไล่ผู้จัดการส่วนตัวออกเพราะประมูลบทหนังเรื่องนี้ไม่ได้ มันน่าจะจริงเพราะว่า หนังเนี่ย มันเป็นทางเดียวกันกับจอร์แดนเลย Get Out ทางเดียวกันเลยเนิบๆแล้วก็มาปุ๊บ มา match ตอนจบ เหมือนกันเลย นะ หนังเรื่องนี้บอกตรงสุดยอด เป็นอีกเรื่องที่ผมเห็นด้วยกับคำวิจารณ์ นะ สนุก นักวิจารณ์ให้แรกๆเป็น 100% แต่ตอนนี้เหลือประมาณ 94-95% ก็ยังโอเค นะ มันถามว่ามันมีไม่มีข้อเสียเลยเหรอมี ข้อเสียของมันก็คือ เฮ้ยอเล็กอะ มันสามารถ แค่เลียนแบบคุณป้าก็ได้เหรออเล็กอยู่ๆก็มีอำนาจขึ้นมาซะอย่างนั้น สามารถเลียนแบบทำตามคุณป้าได้เลยไม่มีเวทมนต์เหรอทั้งๆที่คุณป้าเนี่ยทำปรา ทำพิธีโน่นมีน้ำมีถมน้ำลายมีโน่นนี่นั่นอเล็กทำแค่นั้น สามารถควบคุมคนได้แล้วอเล็กมีพลังในทีหลังนะครับอันนี้ถือว่าเป็น spoil เราก็เลยสงสัยเฮ้ยอเล็กมันง่ายขนาดนั้นเลยไม่ต้องเรียนรู้เลยเหรอ หรือ เราก็มีเฉลยให้เขา ก็คืออเล็ก ทำได้เพราะว่าคุณป้าทำไว้แล้ว นะคุณป้าทำไว้แล้ว และทุกอย่างมันมาจากกิ่งไม้นะ กิ่งไม้ที่มาจากที่คุณป้าอุ้มมาซึ่งหนังแทบจะไม่แพนไม่อะไรให้เห็นเลยนะ เห็นนิดเดียวแค่กล้องแพนไปแพนมา ไม่ได้ให้ความสำคัญด้วยแต่ไปให้ความสำคัญกับพิธีกรรม ผมว่า ภาคต่อไปถ้าจะทำเรื่องคุณป้าได้เลย ภาคก่อนได้เลยว่าคุณป้ามาจากไหน ทำไมถึงหมดพลัง ที่มาของต้นไม้ต้นนี้กิ่งไม้กิ่งเนี้ย ที่มันที่มาของพลังมันคืออะไรสามารถทำต่อได้เลย อีกอย่างหนึ่งถ้าจะทำต่อไปก็คืออเล็ก ได้รับสืบทอดพลังมาแล้วเพิ่งอายุแค่นี้ สามารถเป็นเด็กนรกต่อได้เลย นะครับหนังเรื่องนี้ เจ๋ง ให้คะแนนผมให้9 เต็ม 10นะ หักก็คือเรื่องอเล็กเนี่ยไม่เคลียร์ แต่จบเนี่ยอธิบายหมดเลยนะ อธิบายหมดเลยเคลียร์มาก แต่ว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่แมส กับคนไทยทั่วไปก็ได้ แต่ว่าตอนผมไปดูคนเยอะมาก คนที่ศึกษา ไม่ใช่ศึกษาสิดูหนังแล้วก็ได้ดูคอมเมนต์ได้ดูข่าวเกี่ยวกับหนังมาเท่านั้นที่จะไปดูหนังเรื่องนี้ คนทั่วไปกลุ่มเดียวกันกับคายอ้อ กลุ่มเดียวกันกับธี่หยดเนี่ยไม่ไปดูแน่นอนนะครับ 9 กันเต็ม 10หนังสำหรับหนังเรื่องนี้ แต่หนังที่ผมว่าสหรัฐอเมริกานี่ เป็นอะไรที่ทำรายได้ทำเงินแน่นอนเป็นหนังฮิตอีกเรื่องหนึ่งต่อจาก Sinners แน่ๆ ผมว่าหนังเรื่องนี้นะ เข้าทางฮอลลีวูดบอกตรงนะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงแล้วเราก็ไปดูเรื่องรายได้กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไท ใจบันเทิงไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ สวัสดีครับ